สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่กันในเกมRoblox นั่นเองนะครับผมนะก็อยู่ในแมป Attack on Titan นะครับผมนะฮะซึ่งแมปนี้นะครับผมนะเป็นแมปมาใหม่ของมือถือนะครับผมนะซึ่งมันมาใหม่มากนะครับผมนะคือมันใหม่จนแบบว่าในโทรศัพท์ยังไม่สามารถใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติได้นะมันกำลังทำอยู่นะครับผมนะฮะซึ่งแมปนี้นะมันทำมาเพื่อโทรศัพท์แต่ว่ามันยังทำไม่เสร็จเข้าใจว่าอารมณ์ว่าแต่ว่ามันปล่อยให้ในคอมเข้ามาเล่นก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมก็จะพามาดูใครมันบังหน้ากูวะไอ้ โอเคนะครับผมนะผมก็จะพามาดูระบบคร่าวๆของแมปนี้กันก่อนนะครับผมนะฮะก็ มันมีอะไรบ้างก่อนที่ในมือถือจะปล่อยให้เล่นอะไรประมาณนี้จริงๆในมือถือก็สามารถเข้าเล่นได้นะแต่ว่าอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติยังใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผมนะว่ามีอะไรกันบ้างนะ มีตั้งค่าเลเวลมีเลเวลนะ inventory เหรอโอ้ ผมว่าน่าจะมีแบบเนี่ยมีใส่เกียร์นะฮะแล้วก็ loot box นะครับผมน่าจะเป็นอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะครับผมนะเอ้ยมีระบบสุ่มอีกแล้วอันนี้คือผมก็ลองมาเล่นสักพักแล้วนะครับผมนะฮะโอ้เป็นอะไรสักอย่าง control ยังไม่เสร็จนะฮะ game pass นะครับผมนะ โอเคมีประมาณนี้ setting shadow on โอ้ music โอเคปิด music ดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเกมเนาะ โอเค โอ้ระบบมีอะไรมันอยู่กองเต็มกองเฮ้ย โอ้มีอะไรเนี่ย ลงไปได้ อ๋อเป็นสกอร์นะครับผมนะโชว์สกอร์ของเซิร์ฟนะครับผมนะมีคนฆ่าไป 20,000 กว่าตัวครับผมนะไอ้นี่โอ้โหอันดับ 26,000 นะครับผมนะเอ้ย ไอ้เชี่ยนี่ มันเอา <laughs> ไอ้ มันเอาของสายฟ้ามายิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อระบบนี้ก็ต่างๆนะครับผมนะมีเอ้ยใครยืนตรงไหนวะเอ้ยเอเลนปะเนี่ยหรือรีไว ไม่เป็นเอเลนฮะกดตัว C เหรอ ไหนลองดิ อายุโอ้ยจะจอยไหมลองดิอ่ะเข้าร่วม อ๋อมึงยังเวลไม่พออ๋อต้องเลเวล20โอ้โห เราถึงจะเข้าร่วมหน่วยได้นะครับผมเฮ้ยใครแอบวะเห็นอยู่ คืออะไร เป็น NPC เฉยๆอ่ะอ๋อ โอเคอันนี้มันตามกูมาทำไมวะ โอเคฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะฮะโอเค อันนี้ก็มี เอ้ยของสายฟ้าเหรอ ลองกดใช้ดิ อ๋อมีหอกสายฟ้านะครับผมนะฮะ แต่ว่า เอา ไม่มีอ๋อหมดแล้วเหรอไอ้เหี้ยกระสุนหมด โอ้ ใส่เสื้อคลุม โอ้ยเหี้ยเสียไอ้สัสเฮ้ยเสีย Robux แมว แค่ผ้าคลุมยังเสีย Robux เลยทุกคน แล้วอ๋อนี่มีหน่วยรักษากำแพงเหรอน่าใช่นะครับผมนะเราสามารถเข้าร่วมหน่วยได้เหรอเดี๋ยวลองดูดิ อ๋อนี่ไงหน่วยรักษาการ sorry นะครับผมนะโอ้ต้องมีเลเวล10นะครับผมนะฮะโอ้ต้องเล่นแบบนี้เอาง่ายๆนะเราถึงจะเข้าร่วมหน่วยได้นะครับผมนะ โอเค ซึ่งหอกสายฟ้าแม่งใช้ไปหมดแล้วอะทำไงเดี๋ยวผมลอง re เซิร์ฟกันละกันนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะฮะก็ผมสร้างเซิร์ฟแบบ V ของตัวเองนะครับผมนะฮะคือมันสามารถสร้างฟรีนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะฮะแบบนี้ก็ลองมาสร้างกันได้นะครับโอ้นี่ไง โอ้ลูกกระสุนนะเต็ม28นัดนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวลองใช้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเคยเข้ามาแล้วของแนวสับนะครับผมนะมันจะสามารถยิงอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติได้นะครับผมนะฮะไม่ใช่ยิงดิเขาเรียกว่าอะไรยิงหอกสายฟ้าได้นะครับผมนะไม่ใช่อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติเลยกูเนี่ยโอ้ แต่ผมก็ยังงงๆอยู่นะว่ามันใช้ยังไงนะครับผมนะฮะ safety เราต้องปลด safety ก่อนนะครับผมดูสภาพเนี่ยป่ะเราปลดปุ๊บแล้วก็ยิงได้นะกด F นะครับผมนะ เห็นป่ะโอ้ แล้วผมยิงไปมันก็ไม่เห็นระเบิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องทำยังไงนะ ไหนปะมันไม่ระเบิดอะ ไหนเห็นว่ามันปักอยู่กับพื้นอะ เฮ้ย ไอสัตว์โอ้แตก <laughs> โอ้แล้วกูว่าตายคามือเลย <laughs> เฮ้ย อยู่ระเบิดเฉยเลยมัน <laughs> โอ้โห แม่แล้วไททันมาจับผมกินพอดีแล้วก็หอกสายฟ้าแม่งระเบิดพอดีเลยฮะ เต็มคอเลยผมนะตายเลยเมื่อกี้ผมน่าจะตายด้วยแรงอันนี้ผมนะหอกสายฟ้ามากกว่านะเมื่อกี้ แต่เสียดายนะในโทรศัพท์ยังไม่สามารถใช้อุปกรณ์ที่ยาสามมิติได้นะเดี๋ยวถ้ามันใช้แล้วไอ้เหี้ยกูตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ยมาจากไหนวะ ถ้ามันใช้ได้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับผมนะโอเคปลด safety ก่อนนะแล้วก็ทำการกด F ยิง เฮ้ยหลบ ไล่ไอ้โอ้ โอ้ โห รุนแรงมาก เฮ้ยยังมีอีกเหรอ อุ้ย หน้าแดงมากคืออะไรอะคือผมเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บมันก็ระเบิดเองอะหรือว่ายังไงอะ คือเราต้องไปปลดชนวนเองเหรอผมไม่แน่ใจนะ สำหรับแบบนี้ เฮ้ยผมชอบเสียงอุปกรณ์ที่สามมิติแบบนี้มากเลยว่ามันมีกิ้ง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 เนอะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ยเมื่อกี้เลเวลผม up เลยทุกคน โอ้ย โอ้ยทำไมมืดเฮ้ยเอาทำไมอยู่มืดอ๋ออยู่ในซอก ตรอก โอเคเดี๋ยวขึ้นที่สูงดีกว่าฮะ โอเคอยู่ไกลๆนี่แหละครับผมนะ <laughs> ปลด safety ครับผมนะแล้วก็กดยิง อ้าวยิงไม่ได้เหรออ๋อเมื่อกี้ผมปลดไปแล้วนี่หว่า แล้วก็ยิง ปักไปแล้ว อ้าวไม่เห็นระเบิดอ่ะ ระเบิดดิ เอาไม่ระเบิดอ่ะ เนี่ยคือเราต้องเข้าไปใกล้หรือว่าอะไรหรือว่าต้องกด F อีกครั้งก็ไม่นี่ เอ้าอีกอันนึงหายไปแล้วทุกคน แม่งปักอยู่หน้าอก โอ้ยเนี่ย โอ้ย อ๋อ เหมือนว่าเราต้องเข้าไปอยู่ใกล้ๆนะครับผมนะระเบิดถึงทำงานผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมวะ <laughs> ทำไมเราต้องไปอยู่ใกล้ๆอ่ะหรือว่าเรา ถ้าเป็นเหมือนในอนิเมะคือมันจะมีแบบสลิงแบบติดแล้วก็ปลดชนวนใช่ปะ เขาน่าจะทำเหมือนอนิเมะเพราะว่าในอนิเมะเขาบอกว่าผู้ใช้จะเป็นอันตรายด้วยนะสำหรับหอกสายฟ้านะครับผมถือว่าสมจริงนะครับผมนะแต่ว่า ในเมื่อ ถ้าทำได้ขนาดนี้ ใครจะใช้ว่าไอ้อันตรายมาก มาทำเหมือนอนิเมะเลยครับผมนะคือเราต้องอยู่ใกล้ๆเพื่อปลดชนวนนะครับผมนะดึงสายชนวน โอเคเดี๋ยวลองดู โอ้ดีนี่โอ้ เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วหน้าก็ฝ้าจางไปหมดเลยโอ้โหแรงมาก โอ้แรงมากทุกคน คืออุ้ยเชี่ยตกใจไอ้ตัวนี้มันอยู่มาไงวะ ไม่เจอหอกสายฟ้าพี่น้อง แล้วก็วิ่งหนี โอ้ หน้าแดงมองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าอย่าใช้แม่งเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมลองใช้มีด ลองฆ่าดูครับผมนะฆ่าด้วยมีด ฟันตา ไม่ไงฟันตาโอ้คุมขมับเจ็บหัวมาก ไม่ไง ระบบการฆ่าก็ปกตินะครับผมนะเฮ้ย บั๊ก <laughs> แบบมันเพิ่งสร้างนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมพามาดูแมปกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะผมปล่อยเลยท่านเอ้ยแต่ผมชอบระบบ อันนี้มากเลยอะออกสายฟ้าคือเราต้องอยู่ระยะ ประชิดนะฮะมันจะทำเหมือนในอนิเมะเลยนะเพราะว่าในอนิเมะเขาบอกว่า หอกสายฟ้ามันจะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับผมนะฮะเหมือนเบ้เลยถ้าเป็นแบบอื่นๆนี่คือแบบว่าใช้กันแบบไม่มีข้อเสี่ยงเลยคือแบบว่าไม่มีใครใช้ใบมีดเลย อันนี้คืออะไร เข้าไปได้ไหม มีที่เข้าไหม เฮ้ยมี โอ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ อ๋อนี่คือหน่วยรักษาการครับผมนะฮะสารวัตรทหารนี่หว่า มึงมาอยู่ทำไมท่ามกลางไททันวะโอ้ต้องเลเวล15นะครับผมนะคนนี้ โอเคผมว่า map ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมนะ map มันเพิ่งทำนะไปไหนบ้างอ้าวไม่ได้ครับผมนะ map มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมเอ้ยแต่ผมเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูนอกกำแพงหน่อยเดี๋ยวเอาหอกสายฟ้าไปด้วยเอ้ยชอบดิมันเนี้ย คือเราต้องไปอยู่ใกล้ๆด้วยมันเราถึงจะจุด ชนวนของหอกสายฟ้าได้ฮะ โอเคมีอะไรเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ คืออะไร แฟร์ เฟรมอะไรวะ กดแล้วไม่เห็นขึ้นอะไรเลย ช่างมันฮะ โอเคปลดชนวนนะครับผมนะฮะ อุ้ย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 ทำไมบ้านเมืองข้างนอกมัน เละอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวผมลองยิงขาดูว่ามันตายปะ เอ้ายังไม่ได้เอากระสุนมาเหรอ เอากระสุนแป๊บฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองยิงขาดูนะว่ามันจะตายหรือไม่ มานี่เลยไอเด็กน้อยอุ้ยไอชิโกตกแย่ละ เฮ้ยเฮ้ยติด โอเคแล้วกูยิงขามยังไงทีนี้ ออกไปฝั่งนู้น ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่ขึ้นแม่งละ ระยะประชิดนี่แหละไอ้สัตว์ ตายซะโอ้โหกูเนี่ยตายโอ้โห อุ้ย เดี๋ยวดูดิดูผลงานโอ้โหไม่มีใครตายเลยวะ ยิงขามันไม่ตายเหรอใหม่ดิ โอ้โหหอกสายฟ้านี่คือแบบอันตรายมากอะทุกคน ไม่จำเป็นนี่อย่าใช้เลยฮะ โอ้ ฆ่าได้อยู่ครับผมนะแต่แค่ตัวเดียว <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวผมยังลองให้ไททันฆ่าผมดูดิ โอ้ยยังมีอีกอันเหรอ โอ้ โหไม่ตายไม่ตาย เออโดนไททันฆ่าตาย <laughs> โอ้โอ้โอ้เฮ้ยผมชอบแบบว่าใช้อุปกรณ์เครื่องย้ายสามมิติจะมีเสียง เสื้อเราแบบกระทบกับลมอะปุบปับปุบปับอย่างเงี้ยเอ้ยเท่ดีฮะโอเคก็แบบนี้นะครับผมนะก็เข้ามาลองเล่นก่อนได้นะครับในโทรศัพท์สามารถยิงอุปกรณ์เคลื่อนย้ายยิงหอกสายฟ้าได้นะครับผมแต่ว่ายังไม่สามารถใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติได้นะแต่ว่าถ้ามันอัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะมาอัดคลิปนะครับผมนะก็บายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย